สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้อยู่กับผม MalagorMan และหนังเก่ากึกที่ผมจะมาสปอยในวันนี้ มีชื่อเรื่องว่า Logan Run ปี หนึ่งพันเก้าร้อย ในอนาคตปี สองพันสองร้อยเจ็ดสิบสี่ โลกกลายเป็นสถานที่รกร้าง เนื่องจากในอดีต มนุษย์ทำลายธรรมชาติ และสร้างมลพิษมากเกินไป ทำให้โลกปัจจุบันไม่สามารถอาศัยอยู่ได้ มนุษย์ที่เหลือรอด เลยต้องย้ายไปอยู่ในพื้นที่ ที่ครอบไปด้วยโดมขนาดใหญ่ โดยผู้คนส่วนใหญ่ ได้ใช้ชีวิตกันอย่างมีความสุขในโดมนั้น เพราะพวกเขาไม่ต้องทำงาน ไม่ต้องเหนื่อยทำมาหากิน แต่กลับได้ทุกสิ่งที่ต้องการ เพราะว่าโดมแห่งนี้ มันถูกขับเคลื่อนและปกครองด้วย เอ ไอ ซึ่งมันเป็นหนึ่งในสิ่งมีชีวิตชั้นสูงของจักรวาล มันจะจัดหาทรัพยากรที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิต ไม่ว่าจะเป็นอาหารหรือน้ำ มาให้กับมนุษย์โดยอัตโนมัติ ถึงแม้ว่าการใช้ชีวิตอยู่ในโดมแห่งนี้จะสุขสบาย แต่พวกเขาก็ต้องทำตามกฎเหล็กทั้งสองข้อ โดยข้อที่หนึ่ง มนุษย์ห้ามผสมพันธุ์กันเอง เพราะเด็กที่จะเกิดมา ต้องเป็นเด็กที่เกิดมาจากการผสมพันธุ์เทียมของ เอ ไอ เท่านั้น และกฎข้อที่สอง มนุษย์ทุกคนจะมีอายุขัยเพียง สามสิบ ปีเท่านั้น เมื่อครบอายุ สามสิบ ปี พวกเขาก็จะถูกทำลายทันที ซึ่งพวกเขาส่วนใหญ่ก็มีความเชื่อกันว่า หลังจากที่ทุกคนตายไปแล้ว พวกเขาก็จะได้กลับมาเกิดใหม่ วนเวียนตายเกิดเป็นวัฏจักรแบบนั้น แต่ก็มีคนบางกลุ่มที่ไม่เชื่อ พวกเขาก็เลยพยายามจะหนีจากพวก เอ ไอ และก็ถูกเรียกว่าเป็นพวกรันเนอร์ เมื่อมีกลุ่มผู้ต่อต้านเกิดขึ้น เอ ไอ จึงตั้งหน่วยงานเฉพาะขึ้นมา ที่มีชื่อว่าเซนเมก ซึ่งหน่วยงานนี้มีหน้าที่กำจัดมนุษย์ที่พยายามหลบหนี โดยมนุษย์ทุกคนจะถูกติดตั้งคริสตัลขนาดเล็กไว้ที่กลางฝ่ามือตั้งแต่เกิด ซึ่งมันจะคอยบอกอายุขัยของคนคนนั้น พออายุครบ สามสิบ ปีเมื่อไหร่ มันก็จะมีสัญญาณแจ้งเตือนดังขึ้น เพื่อให้คนคนนั้นเข้าไปสู่กระบวนการเกิดใหม่ หรือที่เรียกว่ากำจัดนั่นเอง ชายคนนี้เขามีชื่อว่าโลแกน เขาเป็นเซนแม็กรุ่นที่ห้าของตระกูลโลแกน ตัวเขานั้นกำลังมองดูเด็กทารกเกิดใหม่ ซึ่งเด็กคนนั้นจะกลายมาเป็นโลแกนรุ่นที่หกต่อจากเขา ต่อมาเขาก็ได้มาร่วมพิธีประจำปีกับฟรานซิส ซึ่งฟรานซิสเป็นเพื่อนสนิทเพียงคนเดียวของเขา เพราะในทุกๆปี พวกเขาจะมาแสดงความยินดีกับคนที่กำลังจะไปเกิดใหม่ ซึ่งพวกเขาก็ได้แบ่งแยกกันตามสีเสื้ออย่างชัดเจน โดยเริ่มจากสีเหลือง คือคนที่มีอายุระหว่าง หนึ่งถึงสิบ ปี สีเขียว คนที่มีอายุระหว่าง สิบห้าถึงยี่สิบ ปี และสีแดง คือคนที่อายุใกล้ สามสิบ ปี เมื่อพิธีกรรมเริ่มขึ้น กลุ่มคนชุดขาวก็เดินเข้าไปรวมตัวกันตรงกลาง จากนั้นพวกเขาก็ถูกส่งขึ้นไป ราวกับว่ากำลังขึ้นสวรรค์ ก่อนที่จะถูกทำลายทิ้งเหมือนกับขยะไร้ค่า ส่วนผู้คนที่มาร่วมแสดงความยินดี พวกเขาก็ร่วมปรบมือแสดงความดีใจ ที่กระบวนการเกิดใหม่ผ่านไปด้วยดี แต่ทว่าในทันใดนั่นเอง เสียงเตือนภัยก็ได้ดังขึ้น เมื่อมันมี runner คนหนึ่งพยายามจะหนีชะตากรรมของตัวเอง โลแกนกับฟรานซิสเขาจึงไล่ล่าชายคนนั้น จนในที่สุดเขาก็สามารถจัดการกับชายคนนั้นได้สำเร็จ และหลังจากตรวจค้น เจ้าหน้าที่ก็ทำลายศพของชายคนนั้นด้วยเครื่องมืออะไรบางอย่าง โลแกนเลยสงสัยว่าทำไมพวก runner ถึงโง่กันจัง ทำไมไม่ยอมตายจะได้ไปเกิดใหม่แล้วกลับมาใช้ชีวิตอีกครั้ง หลังจากที่โลแกนกลับมาถึงบ้าน เขาได้พาสาวคนหนึ่งมาปรนเปรอตัวเอง เนื่องจากใครที่เป็นเจ้าหน้าที่เซนเมก พวกเขาเหล่านั้นจะได้รับสิทธิพิเศษ โดยการเรียกใครก็ได้มาให้ปรนเปรอตัวเอง ซึ่งสาวสวยที่โลแกนเลือกมาเธอมีชื่อว่าเจสสิก้า ซึ่งเจสสิก้า เธอก็ดูเหมือนจะไม่อยากทำหน้าที่ของตัวเอง เธอปฏิเสธการจูบจากโลแกนเพราะเธอกำลังเศร้า เนื่องจากเธอเพิ่งจะเสียเพื่อนรักไป โลแกนก็เลยบอกกับเธอว่า เธอจะเสียใจไปทำไม เดี๋ยวเพื่อนของเธอก็ได้ไปเกิดใหม่แล้ว แต่เจสสิก้าก็ได้สวนกลับไปว่า การเกิดใหม่มันไม่ได้มีอยู่จริง มีแต่จากนี้ไปตลอดกาลเท่านั้น จากคำพูดของเจสสิก้ามันก็ทำให้โลแกนเริ่มสงสัยว่า เจสสิก้านั้นเป็นพวก runner หรือเปล่า เธอก็เลยโชว์เม็ดคริสตัลให้ดูว่า ตัวเองยังอายุไม่ถึง สามสิบ ปี แล้วในตอนนั้นฟรานซิลก็เข้ามาพร้อมกับสาวสวยถึงสองคน เจสสิก้าที่ทั้งหงุดหงิดและเสียใจก็เลยเดินจากไป ในวันต่อมา โลแกนก็ได้มาที่สำนักงานใหญ่ เพื่อที่จะรายงานคดีของ runner คนเมื่อวาน โดยของติดตัวของพวก runner มักจะมีจี้คล้ายกับรูปไม้กางเขน โลแกนก็เลยพยายามหาข้อมูลเกี่ยวกับมัน จนในที่สุดเขาก็ได้รู้ว่า มันคือกุญแจที่พวก runner เอาไว้ใช้หนี และตอนนี้ก็มี runner ถึง หนึ่งพันห้าสิบหก คน ที่สามารถหลบหนีไปได้ ซึ่งมันเป็นจำนวนมากพอสมควร โลแกนก็เลยสงสัยว่า พวกนั้นจะหนีไปทำไม เพราะโลกที่เราอยู่ตรงนี้ก็สมบูรณ์ดีที่สุดแล้ว แต่ทว่าเขาก็ไม่ได้คำตอบ แต่เขากลับได้รับภารกิจไปแฝงตัวกับพวก runner พร้อมกับเพิ่มอายุขัยของตัวเองเป็นสี่ปี และนั่นก็ทำให้เขารู้ว่านี่มันไม่ใช่ภารกิจ แต่มันเป็นแผนการกำจัดเขา เพราะว่าตัวเขานั้นรู้ความลับเยอะเกินไป ทันทีที่โลแกนกลับมาถึงบ้าน เจสสิก้าก็ได้ teleport กลับมาหาเขาอีกครั้ง เพราะเขารู้ว่าเธอเป็นพวก runner เนื่องจากเธอมีสัญลักษณ์นั้นอยู่บนคอเสื้อ และที่เขาเลือกเธอมาไม่ได้ต้องการกำจัดเธอ แต่เขาแค่เพียงถามเธอว่าจะหนีออกไปในโดมนี้ได้อย่างไร และทันทีที่ได้ยินคำถามนั้นเจสสิก้าก็รีบหนีออกไปจากบ้านของโลแกนทันที เพราะเธอคิดว่าโลแกน กำลังวางแผนกำจัดพวกรันเนอร์อยู่หลังจากที่หนีออกมาจากบ้านของโลแกน เจสสิก้าก็ได้มาปรึกษากับเพื่อนๆของเธอว่าจะทำอย่างไรกับเจ้าหน้าที่โลแกน ซึ่งเพื่อนคนหนึ่งก็เลยเสนอให้เธอลอบสังหารเขาแบบเงียบๆในเวลาต่อมาเจสสิก้าก็นัดโลแกน ให้ออกไปนั่งรถเล่นนอกเมืองด้วยกัน และนั่นก็ทำให้พวกเขาถูกพวกไร้อารยธรรมจับได้ซึ่งคนเหล่านั้นเป็นคนที่ปฏิเสธเข้าไปอยู่ในโดม ในจังหวะที่พวกมันกำลังจะสังหารโลแกน เขาก็ใช้ปืนยิงขู่พวกมัน จนในที่สุดก็สามารถรอดมาได้จากนั้นโลแกนก็ใช้เครื่องตรวจจับเพื่อตามหารันเนอร์คนหนึ่งตามคำสั่ง แต่ทันทีที่เจอเธอเขากลับไม่กำจัดเธอแถมเขานั้นยังปล่อยเธอไปอีกด้วยและนั่นก็ทำให้เจสสิก้าเริ่มคิดว่าโลแกนอยากจะแปรพักตร์มาเป็นพวกเดียวกับเธอ เธอก็เลยเสนอตัวที่จะช่วยเขาเพื่อให้เขาหนีออกจากการควบคุมของ เอ ไอ ซึ่งในระหว่างนั้นฟรานซิสที่ตามมา เขาก็ได้สังหารสาวรันเนอร์คนที่โลแกนเพิ่งจะปล่อยไป และเขาก็ได้รู้ว่าโลแกนทรยศต่อองค์กร ส่วนเจสสิก้าก็พาโลแกนมาเปลี่ยนตัวตน หรือพูดง่ายๆก็คือผ่าตัดเปลี่ยนหน้านั่นเองแต่หลังจากที่โลแกนกำลังเข้าเครื่องผ่าตัดหมอเจ้าของไข้ก็ได้รับสายด่วนมาว่าโลแกนนั่นเป็นคนทรยศหมอก็เลยใช้เครื่องผ่าตัดเพื่อกำจัดโลแกนแต่ด้วยทักษะของเจ้าหน้าที่พิเศษมันก็ทำให้โลแกนสามารถหนีออกมาได้ถึงแม้ว่าเขาจะได้รับบาดเจ็บก็ตาม และในตอนนั้นฟรานซิสก็มาถึงเขาพยายามจะเตือนโลแกนอีกครั้งว่า นายคิดดีแล้วหรอที่นายจะทรยศต่อองค์กร ทว่าโลแกนกลับไม่ตอบกลับแถมเขายังชกไปที่หน้าของฟรานซิล ก่อนที่จะหนีไปพร้อมกับเจสสิก้าในตอนนั้นเจสสิก้าได้พาเขามาอย่างที่กบดานของพวกรันเนอร์แต่ทันทีที่พวกรันเนอร์เห็นโลแกน พวกเขาก็รู้สึกไม่ไว้ใจ และพยายามที่จะกำจัดโลแกนทิ้ง พยาบาลสาวที่ทำงานอยู่ในคลินิกก็เลยช่วยยืนยันว่าโลแกนนั้นแปรพักตร์แล้วจริงๆแต่ทันใดนั้นเองจู่ๆกลุ่มเซกแมนก็บุกเข้ามา และก็สังหารพวกรันเนอร์ทิ้งทั้งหมดส่วนเจสสิก้ากับโลแกนที่รอดมาได้พวกเขาจึงหนีมาจนถึงประตูทางลับซึ่งก็มีแค่พวกรันเนอร์เท่านั้นที่จะเปิดได้แต่ในจังหวะที่เจสสิก้ากำลังใช้สร้อยคอของตัวเองเปิดประตู เธอก็เผลอทำมันหลุดมือตกน้ำลงไป และในตอนนั้นโลแกนก็นึกได้ว่าเขามีกุญแจของรันเนอร์อยู่ เขาจึงใช้มันเปิดประตูและหนีไปได้สำเร็จซึ่งในตอนนั้นเขาก็ไม่ได้รู้เลยว่าฟรานซิสที่ตามมานั้นเขาได้เจอกุญแจที่ตกอยู่ของเจสสิก้าเขาก็เลยไขประตูและตามทั้งคู่เข้าไป ซึ่งในระหว่างนั้นเจสสิก้ากับโลแกนก็มาถึงดินแดนของน้ำแข็ง ซึ่งมันเป็นที่อยู่ของหุ่นยนต์หน้าตาประหลาด และมันก็มีชื่อว่า The Box โดยหุ่นยนต์ตัวนี้คอยทำหน้าที่หาทรัพยากรอาหารและน้ำ จากนั้นก็ส่งไปให้มนุษย์ในโดม หรือพูดง่ายๆก็คือพ่อครัวนั่นเอง พอเดินสำรวจไปรอบๆโลแกนก็ถึงกับผงะ เมื่อพวกเขาพบว่า มนุษย์ที่ถูกทำลายถูกส่งมาแช่แข็ง เพื่อให้ The Block แปรรูปเป็นอาหาร แล้วส่งกลับไปเป็นอาหารให้กับมนุษย์อีกที และมันก็วนเวียนเป็นวัฏจักรแบบนี้ไปเรื่อยๆ นี่ก็เลยเป็นเหตุผลว่าทำไม เอ ไอ ถึงตั้งกฎให้มนุษย์มีอายุขัยเพียง สามสิบ ปีเท่านั้น นั่นก็เพราะคนที่อายุ สามสิบ ปี เหมาะที่จะนำมาปรุงอาหารมากที่สุด ในตอนนั้น The Block ก็เจอกับตัวโลแกน และมันก็พยายามจะแช่แข็งเขา แต่เขาก็ยิงสวนกลับไป จนในที่สุดก็สามารถกำจัดมันได้ หลังจากนั้นโลแกนกับเจสสิก้าก็เดินตามทางมาเรื่อยๆ จนกระทั่งพวกเขาได้ออกมาจากโดมได้ และก็ได้เห็นพระอาทิตย์ขึ้นเป็นครั้งแรก ซึ่งในตอนนั้นโลแกนก็รู้สึกตัวว่า ที่ผ่านมาเขาเอาแต่ใช้ชีวิตอยู่ในโดม ถูกปิดหูปิดตา จนลืมไปเลยว่าโลกภายนอกนั้นเป็นอย่างไร ต่อมาทั้งคู่ก็เดินลัดเลาะมาเรื่อยๆ จนได้เจอแม่น้ำ และทั้งคู่ก็เลยแวะเล่นน้ำด้วยกัน ซึ่งในตอนนั้นเจสสิก้าก็เปิดโอกาสให้โลแกนจูบ เพราะเธอนั้นเชื่อใจเขาแล้ว หลายวันต่อมา ทั้งคู่ก็ได้เดินลัดเลาะไปเรื่อยๆ จนได้ไปเจอกับสถานที่รกร้างแห่งหนึ่ง ซึ่งมันเป็นเหมือนวิหารอะไรสักอย่าง โดยในวิหารนั้นพวกเขาก็ได้เจอกับแมวเป็นครั้งแรก และมันก็ทำให้ทั้งคู่ตกใจเป็นอย่างมาก ที่ได้รู้ว่าไม่ได้มีเพียงมนุษย์เท่านั้นที่อยู่บนโลกใบนี้ เพราะตลอดเวลาที่พวกเขาใช้ชีวิตอยู่ในโดม เขาคิดว่ามนุษย์เป็นสิ่งมีชีวิตเพียงหนึ่งเดียวที่อยู่บนโลกใบนี้ และนอกจากแมวตัวนั้น พวกเขาก็ยังได้เจอกับชายแก่คนหนึ่ง โดยเขาได้อ้างว่าเขาเกิดและโตที่นี่ พอโลแกนได้สัมผัสกับชายคนนั้น เขาก็มีความรู้สึกที่หลากหลาย แต่ยังไม่ทันที่จะได้ถามอะไรเพิ่มเติม ฟรานซิสที่ตามมาก็จับเจสสิก้าไปเป็นตัวประกัน ตัวเขาในตอนนี้เหมือนกับคนไร้สติที่พวก เอ ไอ ล้างสมอง จนทำให้เขาลืมความเป็นมนุษย์ที่แท้จริงไป โลแกนจึงเตือนสติและบอกให้เขามองรอบๆตัว และบอกว่านี่คือโลกที่แท้จริงของมนุษย์ ที่ผ่านมาเขาเพียงแค่ถูก เอ ไอ ปั่นหัว และให้เชื่อเรื่องที่พวกมันโกหกทั้งนั้น ทว่าฟรานซิสกลับไม่ฟัง สองหนุ่มก็เลยต่อสู้กันอย่างดุเดือด จนท้ายที่สุดโลแกนก็ต้องจำใจสังหารเพื่อนรักของตัวเอง และในค่ำวันนั้น หลังจากการต่อสู้อันดุเดือดจบลง ชายแก่ก็ได้เล่าให้โลแกนฟังว่า ธรรมชาติของมนุษย์ก็คือการเกิดแก่เจ็บตาย มนุษย์ทุกคนเกิดมาใช้ชีวิต และก็แก่ตายเป็นเรื่องธรรมชาติ นอกจากนี้เขายังพูดถึงเรื่องการแต่งงานและสร้างครอบครัว ซึ่งมันเป็นจุดเริ่มต้นของมนุษย์ เพราะการที่มนุษย์คนหนึ่งจะเกิดขึ้นมาได้นั้น มันก็ต้องเกิดมาจากการผสมพันธุ์จากมนุษย์ด้วยกันเอง และเมื่อได้ฟังเรื่องราวทั้งหมด โลแกนก็ตัดสินใจว่าจะกลับไปที่โดม เพื่อบอกเรื่องเล่านี้ให้คนที่โดมฟัง ทุกคนจะได้หลุดพ้นจากวงจรอุบาทนั้นสักที หลายวันต่อมา พวกเขาก็มายังเขื่อนเก็บน้ำ โดยโลแกนให้ชายแก่รออยู่ที่นั่น ส่วนเขากับเจสสิก้าจะว่ายน้ำเข้าไปในเดอะโดม และทันทีที่มาถึง โลแกนก็ได้ตะโกนบอกทุกคนว่า มนุษย์มีความหวังใหม่แล้ว แต่ทว่าก็ไม่มีใครสนใจเขาเลย แถมโลแกนและเจสสิก้าก็ถูกพวกแซนแมนจับตัวไปอีก หลังจากนั้น โลแกนก็ถูกจับเข้าเครื่องอ่านความทรงจำ เนื่องจาก เอ ไอ ต้องการรู้ข้อมูลเกี่ยวกับมนุษย์ที่อยู่นอกเดอะโดม เพื่อที่มันจะได้ออกไปกำจัด ข้อมูลเกี่ยวกับโลกภายนอกในความทรงจำของโลแกนนั้นมีมากเกินไป และทำให้ เอ ไอ ประมวลข้อมูลไม่ได้ จนข้อมูลมัน overload เอ ไอ ที่ควบคุมเดอะโดม จึงระเบิดและทำลายเมืองทั้งเมือง จนผู้คนต้องหนีตายกันจ้าละวัน พอพวกเขาหนีไปที่เขื่อนเก็บน้ำ ทุกคนก็ได้เจอกับชายแก่ที่โลแกนเคยบอก และนั่นก็ทำให้พวกเขารู้ว่า ตลอดหลายปีที่ผ่านมาถูก เอ ไอ โกหกมาโดยตลอด และหลังจากนี้ไป มนุษย์จะได้กลับมาใช้ชีวิตในแบบที่ควรจะเป็น และหนังก็ได้ตัดจบลงแต่เพียงเท่านี้เออหลังจากที่ดูจบแล้วเนี่ยเรามาพูดคุยกันสักนิดครับ ผมคิดว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยพล็อตเรื่องตอนแรกเนี่ยมันดูน่าสนใจนะ ดูดี แต่ว่าก็ดันมาตายตอนเกือบจะจบเนี่ยตอนที่ เอ ไอ มันระเบิดตัวเองเพียงแค่ข้อมูล overload คือมันคือมันตัดจุบจับตัดจบแบบเร็วเกินไปอ่ะขาดตอนน่าจะมีแบบต่อสู้กับ เอ ไอ ซะบ้างนะแล้วก็เราก็จะได้รู้ว่าพวก เอ ไอ เนี่ยมันมาจากไหนแล้ว แล้วมันมีเหตุผลยังไงที่ต้องทำกับมนุษย์แบบนี้ก็คือจับมนุษย์มาไว้ในโดม แล้วก็หลอกว่าโลกภายนอกนั้นระเบิดไปแล้วอะไรแบบนี้ ซึ่งหนังก็ไม่ได้บอกอีก แต่ก็ยังว่าแหละครับ ใครมีข้อมูลก็ช่วยคอมเมนต์หน่อยครับว่า เอ ไอ มันจับมนุษย์มาไว้ทำไม และทำไมต้องโกหกมนุษย์ และทำไมต้องทำแบบนั้นกับมนุษย์ สุดท้ายครับ เพื่อนๆคิดอย่างไรครับ ถ้าให้เลือกระหว่างอยู่สุขสบาย แต่ต้องตุยตอนอายุ สามสิบ ปี กับเลือกที่จะสุขบ้างทุกบ้าง แต่ก็มีเวลาใช้ชีวิตไปจนถึงอายุขัยของตัวเอง เพื่อนๆจะเลือกอย่างไรครับ ถ้าเป็นผมครับ ผมก็เลือกอ่าอมตะดีกว่า เพราะมันคือสีสันของชีวิต แต่ถ้าว่าคนเราครับ ถ้าเกิดมามีแต่ชีวิตที่แสนสุขสบาย มันก็คงจะน่าเบื่อแย่ เพราะฉะนั้นครับ คนเราเนี่ยเกิดมาเพื่อเรียนรู้และใช้ชีวิต ไม่ได้เกิดมาเพื่อสุขสบาย แล้วก็ตายไปแบบสุขสบาย สุขทุกข์มันเป็นธรรมชาติของมนุษย์ครับ โอเคครับ หนังก็จบเพียงเท่านี้ ถ้าคุณชอบก็ผมดีใจด้วย สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ